สวัสดีครับ ผมนัทสุพนัทเกิดโภคา กับรายการ Hot Story Podcast ที่จะนำเสนอประวัติที่น่าสนใจ ใครๆก็อยากรู้ ซึ่งในวันนี้ผมได้นำประวัติของบุคคลที่ชื่อซิโมไฮฮาสุดยอด sniper ที่แม่นที่สุดในประวัติศาสตร์ฟินแลนด์ และได้สร้างวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ในสงครามฤดูหนาวที่สมรภูมิ Battle of Kollaa ชายผู้นี้ได้รับฉายาจากกองทัพโซเวียตว่า White Death หรือความตายสีขาว ซิโมไฮฮาเกิดในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในฟินแลนด์ ติดกับชายแดนของรัสเซีย ตอนเด็กๆเขาก็ช่วยงานฟาร์มที่บ้าน ออกไปยิงปืน ล่าสัตว์ เล่นสกี ตามประสาเด็กผู้ชาย เมื่อเขาย่างเข้าสู่อายุ 17 ปี เขาได้สมัครเข้าประจำหน่วยดูแลป้องกันพลเรือน หรือ Civil Guard และที่นั่นเอง เขาก็ได้แสดงฝีมือในการยิงปืนระดับเทพของเขา ในการแข่งขันยิงปืนที่จัดตั้งภายในหน่วย แถมเขายังแสดงลีลาการเล่นสกีที่แพรวพราวอีกด้วย ในสมัยที่เข้าประจำการ ปืนที่เขาได้ฝึกยิงและเป็นอาวุธประจำการก็คือโมซินากังรุ่น M28 และปืนกลซูโอมิ ในตอนที่ซิโมฝึกยิงเป้า 150 เมตร สถิติของเขาก็คือ ยิงเข้าเป้าทั้งหมด 16 นัดต่อนาที ถ้าใครเคยยิงปืนก็จะรู้ดีว่าแค่ระยะ 25 เมตรนั้น เป้ามันเล็กมากแค่ไหน แต่นี่เขาเล็งยิงโดนในระยะ 150 เมตร ซึ่งไกลมาก ระยะสายตาของมนุษย์จะเห็นเป้าเป็นเพียงจุดเล็กๆเท่านั้น ยิ่งฟังดูแล้ว มันน่าเหลือเชื่อมากๆ เพราะปืนโมซินากังนั้น เป็นปืนประเภท bolt action พูดง่ายๆก็คือ เป็นปืนที่เวลายิงแล้ว จะต้องขึ้นลูกเลื่อนก่อนถึงจะยิงนัดต่อไปได้นั่นเอง แถมปืนนี้ยังบรรจุกระสุนได้เพียงแค่ครั้งละ 5 นัดเท่านั้น มันแสดงให้เห็นว่า เขายิงปืนได้แม่นไม่พอ แถมยังรู้จักปืนเป็นอย่างดี และ reload กระสุนได้ไวมากๆอีกต่างหาก ในปี 1939 สหภาพโซเวียตได้ลุกลานมายังอาณาเขตของฟินแลนด์ หรือที่รู้จักกันในชื่อ สงครามฤดูหนาว Winter War อีกชื่อหนึ่งก็คือ Russo-Finnish War การรบในครั้งนั้น ทางฝ่ายทหารของฟินแลนด์มีจำนวนน้อยกว่า แต่พวกเขาก็รู้จุดยุทธศาสตร์ รู้พื้นที่ดีกว่าพวกโซเวียต พวกเขาจึงได้ใช้วิธีการรบแบบกองโจรเพื่อต่อกรกับอีกฝ่าย จำนวนคนของโซเวียตเยอะกว่าฟินแลนด์ขนาดไหน มีบันทึกไว้ว่ามีเพียงซิโมและเพื่อนทหารอีก 31 คน ต่อทหารโซเวียตที่บุกเข้ามากว่า 4,000 คนเลยทีเดียว ในวันที่ 21 ธันวาคม 1939 ซิโมได้ทำสถิติใหม่นั่นก็คือ เขาได้ฆ่าคนไปถึง 25 คนใน 1 วัน สิ่งที่เขาทำในวันนั้นก็คือ แต่งชุดพรางสีขาว เพื่อให้กลมกลืนไปกับหิมะ พกกระสุนปืนและเสบียงแค่พอใช้ใน 1 วัน เขาได้หาจุดซุ่มยิงแล้วหมอบ จมลงไปในหิมะหลายชั่วโมง เขารออย่างใจเย็นในอุณหภูมิที่เรียกได้ว่าเย็นยะเยือก เพราะความหนาวเย็นนั้นติดลบกว่า 40 องศาเซลเซียส เขาได้หมอบพรางตัวแล้วเอาหิมะมากองบังไว้ตรงหน้าเขา เพื่อลดแสงที่เกิดจากปากกระบอกปืน ที่จะทำให้เผยตำแหน่งของเขา ในอากาศหนาว ทุกคนคงนึกออกว่า เมื่อเราหายใจออก มันก็จะมีไอควันความร้อนจากร่างกายใช่ไหมล่ะครับ ในสงคราม ไอควันความร้อนจากปากนั้น อาจจะเปิดเผยตำแหน่งของเราให้กับศัตรูได้ ซิโมจึงได้ทำการอมหิมะไว้ในปาก เพื่อป้องกันไอความร้อนจากปากของเขา ปืนที่ซิโมใช้นั้น เป็นปืนชนิดเดียวกับที่เขาฝึกสมัยอยู่ Civil Guard นั่นก็คือ ปืนโมซินนากัง M28 ซิโมใช้ปืนนี้ โดยเขาใช้เพียงแค่ศูนย์เหล็กที่ติดมากับปืน แทนที่จะใช้ scope ส่องระยะไกล เหตุผลที่เขาไม่ใช้ scope นั้นก็เพราะว่าเลนส์ scope มันสะท้อนแสง อาจจะเปิดเผยตำแหน่งให้ศัตรูเห็น และเมื่ออากาศมันเย็น ฝ้ามันก็ขึ้นเลนทำให้มองไม่เห็นอีก เพราะฉะนั้นตอนยิง เขาไม่ได้ใช้ตัวช่วยเพื่อขยายภาพเพื่อมองไกลๆเลย เขาใช้แต่สายตาเปล่าๆของตัวเองเท่านั้น ในการยิงศัตรูที่อยู่ห่างออกไปถึง 150 เมตร ในครั้งหนึ่ง เขาได้รับมอบหมายให้ตามล่าหาตัว และสังหารมือ sniper ฝั่งโซเวียต ที่ฆ่านายกองของฟินแลนด์ไปถึง 3 คน ซิโม่ทำตามคำสั่ง แล้วเขาก็เจอจุดที่ sniper มือสังหารคนนั้นอยู่ เขาซุ่มรอกว่าหลายชั่วโมง รอแสงอาทิตย์ที่กำลังสาดแสงส่องลงมา เมื่อแสงอาทิตย์ส่องกระทบกับ scope ของ sniper ฝั่งศัตรูปุ๊บ ซิโม่ก็รู้ตำแหน่งที่แน่นอนของศัตรู ในขณะที่ sniper ฝั่งศัตรูลุกขึ้นเพื่อกลับ มันก็เป็นเวลาเดียวกับที่ซิโม่ลั่นไกและฆ่าเขาภายในหนึ่งนัด ซิโม่นั้นสร้างความปั่นป่วนและความหวาดกลัวให้กับทหารโซเวียตมากๆ จนฝ่ายโซเวียตเกณฑ์เอาเหล่า sniper มากมาย เพื่อออกมาตามหาตัวและฆ่าซีโม่ แต่ก็ไม่พอ ทหารโซเวียตถึงกับต้องใช้กองทหารปืนใหญ่ ยิงปืนใหญ่เพื่อโจมตี เพราะหวังเพียงแค่จะฆ่าซีโม่เท่านั้น จนเขาได้ฉายามาว่า White Death หรือความตายสีขาวนั่นเอง ในสัปดาห์สุดท้ายก่อนจบสงคราม เขาถูกยิงด้วยกระสุนหัวระเบิดโดยทหารของฝ่ายโซเวียต กระสุนพุ่งเข้าที่ใบหน้าด้านซ้าย จากนั้นเขาได้ถูกหามออกจากสนามรบ โดยทหารที่หามเขากล่าวว่า หน้าของเขาหายไปครึ่งหนึ่ง แต่ไม่ตาย พอเขาตื่นขึ้นมาฟินแลนด์และรัสเซียได้ทำการสงบศึกพอดี หลังจบสงคราม ซิโม่ได้รับเหรียญเกียรติยศต่างๆ และรางวัลมากมายนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว แถมยังถูกเลื่อนยศจากสิบโทเป็นร้อยตรีอีกด้วย วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 1940 นักธุรกิจชาวสวีเดน ยูเกน โยฮันสัน ได้มอบปืนที่ผลิตออกมาเป็นพิเศษ เป็นโมซินนากังรุ่นพิเศษเพื่อมอบให้แก่ซิโมโดยเฉพาะ เมื่อสงครามจบลง สถิติการสังหารทหารฝั่งโซเวียต โดยปืน sniper ที่ยืนยันได้ของซีโมคือ 505 คน ในระยะเวลา 100 วัน ที่ยืนยันได้นะครับ และอาจจะมีที่ซิโมสังหารแล้วไม่ได้รับการยืนยัน ตัวเลขอาจจะพุ่งสูงถึง 1,000 คนเลยก็ได้ และช่วงเวลาที่ซิโมสังหารทหารฝ่ายตรงข้าม คือฤดูหนาวที่มีแสงน้อย กลางคืนยาวกว่ากลางวัน ทำให้ซิโมเป็นคนที่ได้ถือครองสถิติสุดเทพสุดโหดนี้ ความโหดของซิโมยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เมื่อกี้คือสถิติที่ฆ่าโดยใช้ sniper มีสถิติที่เขาฆ่าโดยใช้ปืนซูโอมิ M31 อีกกว่า 200 คน ซิโมไฮฮาใช้ชีวิตบั้นปลายที่หมู่บ้านเล็กๆ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของฟินแลนด์ จนกระทั่งเสียชีวิตเมื่อวันที่ 1 เมษายน ในปี 2002 ด้วยวัย 97 ปี ซึ่งเป็นการจากไปอย่างสงบสำหรับชีวิตเพชฌฆาตที่สังหารศัตรูมากที่สุด และนี่คือประวัติของซิโมไฮฮา หรือที่รู้จักกันในฉายา White Death หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อของเขาจากการ์ตูนอนิเมะ และอาจมีบางคนรู้จักเขาจากชื่อเสียงและวีรกรรมที่เขาได้สร้างเอาไว้ และผมก็เป็นคนหนึ่งที่ประทับใจในความสามารถ และทึ่งในฝีมือการซุ่มยิงอันแม่นยำของเขา ซึ่งผู้จัดทำรายการหวังว่า เรื่องที่นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ จะทำให้ผู้ฟังทุกท่านได้ทราบประวัติและได้รู้จักซิโมไฮฮามากขึ้น สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจ และชื่นชอบในประวัติของบุคคลสำคัญ สามารถติดตามรายการ Hot Story กับผมณัฐสุพนัทเกิดโภคาได้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ